มีแต่เรื่องดีจ้าพวกเธอ วันนี้เราไปดูหนังรักโรแมนติกคอมเมดี้แฟนตาซีจากประเทศฝรั่งเศสกันนะ เป็นเรื่องราวของราฟาเอลนักเขียนนิยายวิทยาศาสตร์ชื่อดัง เขาเนี่ยยิ่งประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่ ก็เริ่มกลายเป็นคนหลงตัวเองมากขึ้นเท่านั้น และตลอดมาราฟาเอลไม่เคยแยแสโอลิเวียแฟนสาวของเขาเลยนะ จนกระทั่งวันหนึ่ง ราฟาเอลตื่นขึ้นมาและพบว่าโลกที่เคยอยู่นั้นกลับหัวกลับหางไปหมด เขากลายเป็นหนุ่มโสด no name และไม่เอาไหน ส่วนโอลิเวียก็กลายเป็นนักเปียโนชื่อดังอ๋อมันยังไงล่ะเนี่ยฮะ เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ราฟาเอลได้รู้ว่าเขาต้องการอะไรกันแน่ในชีวิต เขาก็เลยเริ่มต้นภารกิจสำคัญ นั่นก็คือการจีบโอลิเวีย และทำทุกอย่างเพื่อให้เธอกลับมาตกหลุมรักเขาอีกครั้งหนึ่ง
ราฟาเอลเหรอ
ใช่ โอ้โหในที่สุดโอ้
เฮ้ยพวกเธอจ๊ะ ไปเอาใจช่วยราฟาเอลกันนะ ใน Love at Second Sight วันเสาร์ที่ 2 กรกฎาคมเวลา 2 ทุ่ม ทางช่อง True Film 2 ช่อง 136 และ 223 วันนี้เจเจไปแล้วนะ จะไปเอาใจช่วยไปลุ้นราฟาเอลเขาหน่อย บ๊ายบายจ้า